เผยชะตา อุ้ยอ้าย อัครณี อดีตขวัญใจชายไทย ย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน อุ้ยอ้าย อัครณี แดงใส หรือชฎาธร แดงใส ได้ชื่อว่าเป็นนางแบบระดับแนวหน้าของเมืองไทย ชื่อเสียงทองประดังเข้ามาหาเธอไม่ขาดสาย ฉันแจ้งเกิดในวงการบันเทิงเมื่อทำงานเป็นนางแบบให้งานเปิดตัวเครื่องสำอาง ฉันจึงเริ่มมีชื่อเสียงในฐานะนางแบบ ทำให้เริ่มมีงานแนวนี้เข้ามาเรื่อยๆ เวลานั้น ฉันมีทั้งชื่อเสียงและตังทองมีตังเก็บในธนาคารเป็นล้านๆ แต่ไม่รู้จักเก็บตังค์ อยากซื้ออะไรก็ซื้อ อยากกินอะไรก็กิน เที่ยวเยอะแถมยังเลิกกับแฟนที่ดีแสนดี แล้วไปคบกับดาวร้ายชื่อดัง ช่วงนี้เองที่ฉันหมดตังค์ไปเยอะมาก เพราะความที่รักแฟนก็มีแต่ให้เขาตลอด จนแฟนนอกใจไปมีคนอื่น จึงตัดสินใจเลิกกับเขา พอจะกลับไปหาแฟนเก่าเขาก็ไม่ยอมคืนดีด้วย ในช่วงที่งานวงการบันเทิงไปได้สวยชีวิตส่วนตัว กลับเริ่มลงล่างเรื่อยๆ ฉันหาตังค์พิเศษด้วยการรับจ้างกินข้าว หลายคนบางเวลาก็มีเสี่ยคอยส่งตังค์ให้ใช้ คนซื้อบางคนดูออกว่าฉันฝืนใจทำงานนี้ ถึงกับเอ่ยปากว่าดูเธอไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่นะ ฉันได้แต่คิดในใจว่าใครจะมีความสุขกับการจำหน่ายตัวแบบนี้ หลายครั้งฉันต้องไปแอบร้องอยู่คนเดียว ทำงานนี้ไปได้พักใหญ่คนซื้อเริ่มน้อยลง จึงมีคนแนะนำให้ฉันเปลี่ยนไปทำงานนั่งตู้ ไปนั่งตากหน้าอยู่ในตู้รอให้คนซื้อเลือก ขณะที่งานมีคนโทรมาบอกว่าให้ไปพบคนซื้อที่ไหน จึงไม่อึดอัดเท่ากับงานนี้ตอนนั้นฉันอายุ สามสิบ กว่าแล้ว แต่ต้องมาทำงานนี้ที่ยิ่งไปกว่านั้นคือ บางวันเจอคนซื้อที่เป็นเพื่อนของแฟนเก่า ตอนแรกฉันจำเขาไม่ได้ พอฉันเดินเข้าไปสวัสดี ผู้ชายคนนั้นก็ทักว่า อ้าว เป็นยังไงบ้างล่ะ เมื่อจำเขาได้ฉันชาไปทั้งตัว รีบเดินหนีโดยไม่ร่ำลาอะไรทั้งนั้น คนซื้อบางรายโยนตังมาให้ สองพัน บาทแล้วบอกว่า สองพัน ก็รู้แล้วว่าอุ้ยอ้ายเป็นยังไงการทำงานแบบนี้ไม่ได้ช่วยให้ฉันมีชีวิตที่สุขสบายเลย แต่เพราะไม่รู้จะไปทำอาชีพอะไรจึงจำต้องทนทำงานนี้ต่อไป บางวันถึงขั้นไม่มีตังกินข้าว ต้องไปขอเซ็นกับร้านข้าวแกงแถวบ้านไว้ก่อน จะไปยืมตังเพื่อนบ้านก็ถูกปิดประตูใส่หน้า ทั้งที่เวลาเขาไม่มียังมายืมเราได้ วันใหม่ที่ขอลิขิตเอง จุดเปลี่ยนของชีวิตเกิดขึ้นเมื่อมีโอกาสได้เจอคุณเปิ้ล วีนัท มีวัน ซึ่งเป็นเพื่อนนางแบบเธอชวนไปทำงานที่ร้านอาหารของเธอ ตอนนั้นแค่ตื่นเช้าไปทำงานก็มีความสุขแล้ว ถึงแม้งานจะหนักและเหนื่อยแค่นั้น หลังจากนั้นฉันเปลี่ยนไปทำงานเป็นยามที่ร้านแถวรูป แถวลาดพร้าว ทำหน้าที่รับบัตรจอดรถ เป็นแม่บ้านที่ห้างสรรพสินค้าจนกลายเป็นข่าวฮือฮาอยู่พักหนึ่ง ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ